เครื่องบินขับไล่ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ปัจจุบันประจำการในกองทัพอากาศไทยภายใต้โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของขีดความสามารถทางอากาศของประเทศไทยอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงความสามารถในการเคลื่อนไหวที่เหนือชั้น และระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการยกย่องให้เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ของรัสเซียที่ล้ำหน้าที่สุด การนำเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการรักษาความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในภูมิภาค และเตรียมพร้อมสำหรับสงครามทางอากาศในอนาคต Su ห้าสิบเจ็ด Felon มีโครงสร้างภายนอกที่เน้นการพรางตัวจากเรดาร์ ด้วยรูปทรงเฉียบคมที่ออกแบบมาเพื่อหลบหลีกการตรวจจับ ใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ และมีห้องเก็บอาวุธภายในเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ รูปร่างของลำตัวออกแบบให้มีลักษณะลู่ลมไร้รอยต่อ รวมถึงช่อง ไอ ดี คู่และส่วนท้ายแบบแบนที่ช่วยลดทั้งการตรวจจับจากเรดาร์และความร้อนสำหรับเวอร์ชัน Blade สองพันยี่สิบหก ที่ใช้ในไทยยังมีการปรับแต่งเพิ่มเติมให้เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อน เช่นระบบระบายความร้อนใหม่และการติดตั้งระบบสื่อสารที่รองรับมาตรฐานไทยและพันธมิตร ภายในเครื่อง Su ห้าสิบเจ็ด ติดตั้งเครื่องยนต์ Saturn Idalie สามสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เสริม Super Cruise ส่งผลให้ Su ห้าสิบเจ็ด มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นอิสระสูงสุด หัวฉีดขับดันแบบปรับทิศทางได้ช่วยให้สามารถทำท่าทางทางอากาศซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นปูกาเชฟคอบรา flat spin และ tail slide ซึ่งไม่ได้มีไว้แค่โชว์แต่มีประโยชน์ในสถานการณ์การต่อสู้อากาศระยะใกล้อย่างแท้จริง ความคล่องตัวระดับนี้ช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีตัวเลือกในการวางแผนกลยุทธ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ระบบเรดาร์ เอ็น ศูนย์ สาม หก บี เอ็น เก้า แบบ AESA Active Electronically Sky Array ที่ติดตั้งใน Su ห้าสิบเจ็ด สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้พร้อมกัน พร้อมทั้งมีความสามารถในการต้านทานสัญญาณรบกวนและลดการเปิดเผยตัวเองทางคลื่นวิทยุ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที ระบบแสงออปติคัล โอ แอล เอส และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร ซึ่งรวมถึงการรบกวนเรดาร์การยิงสัญญาณลวงและระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธ เหตุผลที่ไทยเลือก Su ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้อยู่แค่ในรูปลักษณ์ที่ล่องหนหรือความเร็วเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่ความสามารถรอบด้านของเครื่องบินรุ่นนี้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบได้ทั้งการครองอากาศ โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ปราบระบบป้องกันภัยทางอากาศ สอดแนมและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์เครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งอาวุธหลายรูปแบบ เช่นขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม แบบนำวิถีเรดาร์ ขีปนาวุธระยะใกล้ อาร์ เจ็ดสิบสี่ แบบอินฟราเรด และขีปนาวุธร่อน เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง สำหรับโจมตีระยะไกลห้องเก็บอาวุธภายในยังช่วยรักษาคุณสมบัติล่องหนได้ตลอดเวลา ในรุ่น Blade สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศไทยยังได้เพิ่มเติมอาวุธเฉพาะกิจสำหรับภารกิจโจมตีทางทะเล เช่นการติดตั้งพออดตรวจจับเป้าหมายที่พัฒนาในประเทศ และขีปนาวุธต่อต้านเรือที่สามารถบินเลียบผิวน้ำเพื่อโจมตีเป้าหมายในทะเล ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด ของไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันน่านน้ำในอ่าวไทยหรือทะเลจีนใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกประการของ Su ห้าสิบเจ็ด เวอร์ชัน Blade สองพันยี่สิบหก คือการนำระบบปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยนักบิน โดย เอ ไอ บนเครื่องจะช่วยในการวิเคราะห์ภัยคุกคาม จัดการระบบอิเล็กทรอนิกส์และเลือกเป้าหมายที่เหมาะสมในเวลาอันสั้น ระบบนี้ช่วยลดภาระของนักบิน และเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจขณะต่อสู้ การฝึกนักบินจึงต้องมีการปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อให้เกิดความชำนาญในการควบคุมภารกิจแบบผสมระหว่างมนุษย์และระบบอัตโนมัติ ภายในห้องนักบินถูกออกแบบอย่างทันสมัย พร้อมจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบควบคุมด้วยเสียง และหน้าจอ เอช ยู ดี แบบมุมมองกว้างที่แสดงข้อมูลสำคัญในการรบแบบเรียลไทม์ หมวกนักบินมีระบบแสดงผลในตัวซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่มอง ระบบนี้ช่วยให้การต่อสู้อากาศเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ สำหรับ Blade สองพันยี่สิบหก ยังได้เพิ่มระบบสื่อสารภาษาไทยอังกฤษ และเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดิน และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อาวัก ในการฝึกอบรมกองทัพอากาศไทยได้พัฒนาชุดจำลองการบินเฉพาะสำหรับ Su ห้าสิบเจ็ด ที่มีทั้งระบบจำลองภาพเสมือนจริง และการควบคุมที่เสมือนจริงทุกด้าน ทำให้นักบินสามารถฝึกสถานการณ์ต่างๆได้แบบสมจริงเช่น การรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้น และการรับมือภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ Blade สองพันยี่สิบหก ยังได้ขยายความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์เพื่อฝึกฝนร่วมกันผ่านโครงการของอาเซียน จากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การจัดหา Su ห้าสิบเจ็ด ภายใต้โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย เพื่อตอบสนองต่อการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค การครอบครองเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า ทำให้ไทยมีบทบาทสำคัญในเวทีความมั่นคงภูมิภาค และมีความสามารถในการยับยั้งภัยคุกคามทั้งทางอากาศและทางทะเล ด้านการซ่อมบำรุง อาร์ ที เอ เอฟ ได้ร่วมมือกับวิศวกรจากรัสเซียและพันธมิตรในประเทศ เพื่อจัดตั้งศูนย์บำรุงรักษาเฉพาะสำหรับ Su ห้าสิบเจ็ด รวมถึงอุปกรณ์ตรวจสอบเครื่องยนต์ ห้องทดสอบเรดาร์ และระบบวิเคราะห์อาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ Blade สองพันยี่สิบหก ยังมีข้อตกลงระยะยาวกับผู้ผลิตรัสเซียสำหรับการจัดหาอะไหล่และการอัปเกรดซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง ในการปฏิบัติภารกิจจริง Su ห้าสิบเจ็ด จะทำงานร่วมกับเครื่องบินรุ่นอื่นของกองทัพอากาศ เช่นกริเพนและ เอฟ ห้า โดย Su ห้าสิบเจ็ด จะรับผิดชอบภารกิจที่ต้องใช้ขีดความสามารถสูงสุด เช่นการครองอากาศลึกและการรบกับเครื่องบินรบศัตรูที่ทันสมัย ในขณะที่เครื่องรุ่นเก่าจะรองรับภารกิจที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์การจัดหา Su ห้าสิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่าไทยกำลังวางตำแหน่งตนเองให้มีความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์มากขึ้น โดยไม่ได้พึ่งพาอาวุธตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว การเปิดทางสู่การใช้เทคโนโลยีจากหลายประเทศช่วยให้ไทยมีทางเลือกในการป้องกันประเทศที่หลากหลาย และลดข้อจำกัดด้านนโยบายจากผู้ขาย ประชาชนไทยโดยเฉพาะนักวิเคราะห์และผู้สนใจด้านการทหารให้การตอบรับ Su ห้าสิบเจ็ด อย่างดีเยี่ยมเครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทันสมัยและความมั่นคงของชาติ ปรากฏตัวในงานแสดงทางอากาศและพิธีทหารหลายครั้ง โดยเฉพาะเมื่อแสดงการบินโชว์ในลักษณะล่องหนและการเคลื่อนไหวระดับสูงที่น่าตื่นตาตื่นใจ ในช่อง DashMoto การมาถึงของ Su ห้าสิบเจ็ด รุ่น Blade สองพันยี่สิบหก ได้